ในข้อที่ 12 นะครับ เขาบอกว่าเมื่อนำจัตุรัสขนาด1คูณ1มาต่อเรียงกันดังรูปคำว่าจัตุรัสขนาด1คูณ1ก็หมายถึงแบบนี้ครับกว้าง1หน่วยยาว1หน่วยนะครับเนี่ย1ชิ้นเนี่ย ก็คือจัตุรัสขนาด1คูณ1นะครับกว้าง1หน่วยยาว1หน่วยเขาเอามาทั้งหมด6ชิ้นนะครับเอามาต่อเรียงกัน นะโจทย์จริงๆมันก็จะมีมาแค่นี้ครับไม่ได้มีรูปอื่นๆมาให้อีกนะ แต่ครูก๊อปปี้มันหลายๆอันเพื่อให้สะดวกเวลาเด็ก เรียนนะครับนะ คำถามคือจะมีสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดกี่ลูก สี่เหลี่ยมมุมฉากนิยามของมันก็คือสี่เหลี่ยมที่มีมุมยอดทุกมุมเป็นมุมฉาก สี่เหลี่ยมที่มีมุมยอดทั้ง4มุมเป็นมุมฉาก ดังนั้นสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้นมันก็จะประกอบไปด้วย สี่เหลี่ยมอยู่2ชนิดเท่านั้นคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะ สี่เหลี่ยมมุมฉาก คือสี่เหลี่ยม ที่มีมุมยอดทั้ง4มุม เป็นมุมฉาก มันจะมีอยู่เพียงแค่2ชนิด คือ สี่เหลี่ยมจัตุรัส นึกภาพดูสี่เหลี่ยมจัตุรัส มุมยอดทั้ง4มุมเป็นมุมฉากป่ะ นึกดูสิใช่ไหม แล้วสี่เหลี่ยมผืนผ้าลองนึกภาพดู เนี่ยจัตุรัสอย่างเงี้ย มุมยอดทั้ง4มุมของมันเนี่ยเป็นมุมฉากใช่ไหม สี่เหลี่ยมผืนผ้า นึกภาพดูมุมยอดทั้ง4มุมของมันก็เป็นมุมฉากใช่ป่ะ โอเคนะครับ ทีนี้เรามานับกันครับว่า มันจะมีสี่เหลี่ยมมุมฉากอยู่ทั้งหมดกี่ลูกนะเราก็ใช้การแจงนับนะครับนะ แบ่งแยกประเภทซะ ประเภทแรกก็คือพวก ขนาด1คูณ1นะ พวก1คูณ1นะ ต่อมาก็พวก1คูณ2นะต่อมาก็พวก1คูณ3เริ่มจาก1คูณ1ก่อน1คูณ1รูปแรกก็คือรูปนี้ รูปที่2ก็คือรูปนี้ รูปที่3ก็คือรูปนี้ รูปที่ 4 ก็รูปนี้ รูปที่ 5 ก็รูปนี้ รูปที่ 6 ก็รูปนี้ โอเค สับสนอะไรไหมครับ สรุปพวก1คูณ1จะได้มาทั้งหมด 6 ลูก 1คูณ2หน้าตาเป็นยังไง1คูณ2หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ เมื่อกี้หน้าตาของพวก1คูณ1เนาะ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ พวก1คูณ2หน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้1คูณ2กับ2คูณ1ความหมายคนละอย่างนะ นี่1คูณ2ความหมายของ1คูณ2โอเค อ่ะงั้นเราเริ่มนับกัน1คูณ2รูปแรก ก็เริ่มกันที่เส้นนี้ เพราะฉะนั้นมันจะต้องไปจบ ที่เส้นนี้ถูกปะ1คูณ2รูปแรก แล้วเราก็ขยับเส้นเริ่มต้น ให้มาเริ่มตรงนี้1คูณ2รูปต่อมา ก็เลยเป็นอันนี้ ตอนนี้ได้2รูปแล้ว ชั้นบนนี้หมดแล้วถูกไหม ชั้นบนยังมี1คูณ2อีกไหม รูปแรกคืออันนี้ใช่ป่ะ แล้วเราก็ขยับมาใช่ป่ะ แล้วมันยังจะมีอีกไหมที่ชั้นบนจะมีอีกไหม ไม่มีแล้วงั้นก็ต้องลงมาข้างล่างแล้วใช่ป่ะ อ่ะ1คูณ2ของอันข้างล่างอ่ะก็จะเริ่มกันที่ตรงนี้ นี่รูปที่3 1คูณ2อันต่อมา นี่ ก็เกิดจากการขยับ แนวเริ่มต้นจากแนวนี้ขยับมา1แนว สรุป1คูณ2จะได้มาทั้งหมด4ลูก ต่อไป1คูณ3เด็กๆลองจินตนาการซิว่าถ้า1คูณ1หน้าตาอย่างนี้1คูณ2หน้าตาอย่างนี้1คูณ3หน้าตาจะเป็นยังไง1คูณ3นะ โอเคนะ เริ่ม ชั้นบนก็จะมี1คูณ3อยู่1ลูก ชั้นล่างก็จะมี1คูณ3อีก1ลูก สรุปก็เลยมี2ลูก1คูณ4จะมีไหมครับ ไม่มีทางมีได้เลยเพราะว่าหน้าตาของ1คูณ4มันก็ต้องอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยหน้าตาของ1คูณ4มันต้องแบบเนี้ย ใช่ป่ะมันจะต้องมี4ช่องใช่ไหม แต่นี่มันมีเต็มที่แค่3ช่องใช่ป่ะ1คูณ4จึงไม่มี เพราะฉะนั้นต่อไปก็เลย มาเปลี่ยนที่เลขตัวหน้ากันบ้าง เป็น2บ้างก็จะเริ่มจาก2คูณ1นะ2คูณ1 2คูณ1หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ จะมีอยู่กี่ลูก เราก็กะว่าเราจะเริ่มนับจากแนวนี้แต่ปรากฏว่ามันได้ไหม ถ้าเริ่มนับจากแนวนี้มันได้ไหม ไม่ได้ มันก็ต้องมาเริ่มที่แนวนี้ใช่ไหมเนี่ย2คูณ1อันแรก2คูณ1อันที่2งั้นสรุป2คูณ1ก็จะได้มา2ลูก ต่อจาก2คูณ1ก็ต้องเป็นอะไรครับ2คูณ2 2คูณ2ก็หน้าตาก็ต้องเป็นอย่างนี้เนาะ2คูณ2 ชนิด2คูณ2นะครับจะได้มากี่ลูก เด็กมองออกยังว่า2คูณ2จะอยู่ตรงไหน มองเห็นยังว่าจะอยู่ตรงไหน ก็จะได้มาแค่ลูกเดียวนะครับ2คูณ3จะมีป่ะ มีไหมไม่มี คิดว่าหมดหรือยังครับ หมดแล้วโอเคนะครับงั้นก็นับรวมเลยครับ เพราะฉะนั้นก็จะ มีสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมด มีสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดเท่ากับ6บวก4บวก2บวก2บวก1ก็คือ15ลูก นะข้อนี้ก็ตอบ15ลูกนะครับ